วันนี้ผมอยู่ในเกม TV Defense และวันนี้คลิปนี้ผมจะมารีวิว Titan Love วันไทย หยอกหยอกหยอก ผมไม่ได้รีวิวแน่นอนอ่ะ เพราะ มันอยู่กับเพื่อนผม ผมสุ่มได้ แต่มันอยู่กับเพื่อนผมในตอนนี้ ผมไม่รู้จะทำยังไงดี เพราะมันอยู่ในเพื่อนผมตอนนี้ แต่คลิปนี้เราจะมารีวิว Titan Clock of Game V สองจุดศูนย์แล้วกันนะครับ คือคือ Titan Clock V สองจุดศูนย์นั่นนะอยู่ไหน ผมกำลังจะไปรวม ไอ้รวมไอ้รวมโอ้ยรวมรวม Titan Clock oh my god รวมจวบ โดยท่อนคล็อกไกสองจุดศูนย์ กอดลี่ damage สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดพันเจ็ดร้อยระยะสิบห้าสิบห้ากุละสาม เวทสองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าไอตัวนี้ดีเวทสูงกว่าใช่ไหม สองพันแปด อันนี้สองพันห้า อ่ารี skill ยังไงดีวะมาชีนี้ไม่มีอะไรให้รีเยอะ อ่าทำไงดีวะ ซุม ซุมสกายสกายสกาย อินดี้สไนเปอร์สวิงกิ้ง โอ้ หมื่นห้าสิบตันหนึ่งร้อย ตันหนึ่งร้อยตันหนึ่งร้อย โอ้ my god ตันหนึ่งร้อย damage เป็นหมื่นหนึ่งพัน อ๋อ ดี เอส ก็สามพันเก้า เชี่ยตึงเลยอะ ตึงเลยอ่ะไอ้ ยูอีไอตัวที่ได้คือ ไอ้นี่นะไม่ไอศูนย์จุดหนึ่งไอไม่ไม่ทำลายอ่ะ แต่ไม่บวกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆอยากได้ mythic มากกว่าบากา แต่ได้ตัวนี้มันก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้สนใจอะไรขนาด นั้นน่ะ อ่า ไปรีวิวกันดีกว่า Let's go รีวิวรีวิวรีวิว กับมนุษย์ดาไปโคตรแพง เออตัวฟาร์มกูก็ไม่มี เอามีมะ เอาตัวฟาร์มมาเข้าบาร์สักตัวดีกว่า ฮิสเตอร์ถือว่าดีนะแต่ ฟาร์มใหม่กูมีไม่ใช่เหรอ อะไรวะ อีเวนต์ตรุษจีน เฮ้ยเห็นมันจะบัญชีรองแล้วเชียววะ นี่ไง นึกว่าจะหาซะแล้วสิ อุตส่าห์ไปดอกมันจะบัญชีรองแล้วนะเนี่ย คือคลิปนี้ผมจะรีวิวตัวนี้ชัวร์ในไททันเลิฟวาเลนไทน์นี่รีวิวทีหลัง ฉันลืมไปแต่ได้สกิลนี้ไปน่าจะตึงนะเนี่ยแต่ เสียดาย ตัวสามร้อย มันแพงจังวะแต่ วางก่อนเอาตัวสกิป ตังที่ได้ ฮะ บูทฟักยู มันคือบูทเหรอวะกูเพิ่งรู้ เอ๊ะ ทำไมตอนนั้นกูเห็นมันตัวฟาร์มตังวะ ตาลายอีกแล้วเนี่ย เอ้ยตอนแรกนึกว่าตัวฟาร์มตังไงเห็นมันเหมือนนึกว่าตัวฟาร์มตังที่ไหนไม่ใช่ตัวฟาร์มตังนี่ว่ะ ตัวบูส ไม่ไม่ไม่ทำลาย กะแล้วเชียวนี่ต้องไม่ทำลาย สกิลไม่ทำลายเฮียตึงเกอ ตังตังตอนเนี้ยตังตังตังตอนเนี้ยไม่พออ่ะ ด้านนี้มันต้องใช้เส้นนั้นนี่เว้ยลืมไปด้านนี้มันต้องใช้เส้นนั้น จดมาผิดเซตชิบหายแล้ว ไม่นะจัดมาผิดเซตชิบหายแล้ว แต่เราไม่ต้องกลัว อันนี้สามารถสตันได้ อัปเกรดตัวฟาร์มตังก่อน เอาต่างๆไปที่หลังฟาร์มตังมาก่อนตอนเนี้ย อ๋อสิบห้าสิบห้า ไม่เอาฟาร์มตังหมูเด้งมาเลยไม่มีตัวฟาร์มตังตัวอื่นเลยไม่ขายที่ไม่ เอาไปแจกให้บัญชีอื่นหมดเลยแหละ ก็ละทุนไปแจกให้บัญชีอื่นหมดอะ ตัวบัญชีหลักไม่มี ชิบหายแล้ว แล้วเอาดูสามหมด ทางนี้ไม่หลุดหรอกแต่ทางนี้อาจจะหลุด ต้องวางได้ละสองตัว จะไปสามตัวแล้วช่างแม่ง จิบหาย จัดมาผิดเซต จบแล้วกู ว้าจัดมาผิดเซต เริ่มเกมใหม่กันดีกว่า ต้องใช้เซตนั้นจัดมาผิดเซต จัดเซตนู้นมา อะไรยัดปูไปด้วยเคลียร์ตัวไหนทิ้งไว้เคลียร์ รับแรงห้าสิบรับคูดาวสามสิบ อันนี้แล้วไอ้เก่งเจ้าอ่ะ เจ้า ก็ damage ที่ห้าเพิ่มเพิ่มวงสามสิบ เฉียแล้ว อ่าสตันนี่ใช้ตัวนี้แทน damage เพิ่มขึ้นแล้วกูดาวสิบแปดวิ อือฮึ หมื่นหนึ่ง ตัวนี้มานี่คุ้มกว่า ต้นเกม ต้นเกมกูแม่งรัง ราคาแพงชิบหาย มิกเมียวอ่ะต้องใช้แน่ได้ใช้แน่ หรือว่าจะเอาอย่างอื่นดี นี่ต้องใช้ ไอ้เหี้ยนี้ buff อันนี้ buff อะไรมั่งนะ damage อะ เธอ damage ช่างแม่งเลยไหม หาต้นเกมก่อน อือหือ กูรันทดกูต้องใช้ต้นเกมตัวนี้ งานช่วงนี้รันทดเกินอะ ตังไม่มีจะฟาร์มอ่ะบอกเลยเฮีย ตัวช่วงนี้รันทด ตัวนี้ไม่ใช่เด็กเลย รันทดเกิน รันทดเกิน โอกาสออกที่ห้าเปอร์เซ็นต์นะ มีคนเล่นมาเพิ่มแล้วไม่อย่าออกไปวันนี้กูมาทุกที ไม่เป็นไรเขาไม่รู้ว่าผมตึงนะครับ ผมไม่เก่งเรื่องเกมนี้อยู่แล้วมันเก่งเรื่องการโกงไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวเวลาเล่นด่านนี้เขาข้ามไปตอนที่ชนะไม่ไม่ไม่ข้ามไปตอนที่น่าจะรอดนะนะ เออ เอ้ยศูนย์จุดหนึ่งออกได้ไงวะ ยากไม่ไม่ไหวของเงินแล้วกันเหรอว้าวว้าวเลยคลิปยาแล้วกูกูเนี่ยคลิปน้องกูจะสับไป ตอนนี้ก็ยังพังอยู่ดีนั่นแหละ ครั้งนี้จะมาวาง อืมยังวางติดติดกันไม่ได้ไม่ไม่บักเลย อืม อืมเกวางติดกัน สกิปจะได้ตังค์ อ๋อตัวสกิปจะได้ตังค์ตัวหนึ่งเท่าไหร่อ่ะตัวละยี่สิบอ่ะ อืม อืมยังเงินตัวละห้าสิบอืมคุ้มมากๆเลย อืมกูวางเยอะๆไว้ก่อนแล้วกัน รับร้อยห้าสิบ ยังเงินหมดร้อยหนึ่ง อืม อืม ก็วางก่อนน่าจะคุ้มกว่า ตัวนี้ตัวหนึ่ง ร้อยแปดสิบ คนน้อยอ่ะโอ้โห คนน้อยอ่ะ เอ๊ะ อ๋อตังเออ เฮ้ยทางนี้ยังไม่สปอนหน่อย อือหือ อือหือครั้งนี้ไม่ปอนเลย อือหือ จริงๆ ไม่ปอนออกมาสักตัว อือหือต้องอัพเลยเนี่ย อือหือ คือแบบตึงมากอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมึงไม่โจม อือหือไอเลี่ยนลอยได้แม่งไม่โจมตีเว้ย คือเลือดฐานกูจะล้นหมดหลอดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ไอพวกเอเลี่ยนไม่โจมตี อือหือ ไอพวกตัวลอยได้นั่นมันทาง ไอ้สัตว์ไอ้พวกตัวลอยได้ไม่ตี ไม่มีตัวไหนที่โจมตีตัวลอยได้ได้เลย อือหือ กรรม ตาสต็อป ไอตัวนี้ไม่มี คุย ไอ้เหี้ยแม่งไม่โจมตีตัวบินแต่โอ้โห เรื่องสุดท้ายยังจะสามสต็อปได้โคตรส้นตีนนะ คลิปนี้แค่นี้แหละโอ้โหได้ เห็นแล้วนะโอเค